ครับผม ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาดูพริกหยวกครับ ที่เขาฉีดโสมแดง บวกอะมิโนครับเนี่ยออกเต็มต้นเลยครับนี่เก็บไปแล้วนะครับแต่นี่มันรุ่นนี้ยังเก็บไม่ได้ครับยังเล็กอยู่ครับ เนี่ยครับโอ้โห สุดยอดไหมครับ ดกมากๆครับดูครับโอ้โห ลูก ต้นทั้งต้นครับใบแทบเม็ดเม็ดทั้งนั้นครับ โน่นนะครับ ยาวไปโน่นเลยครับ ทุกต้นครับดกหมดครับ อันนี้ก็เก็บมา นานแล้วนะครับพริกส่วนนี้ ครับผมเนี่ยครับผลพวงของโสมแดงพริกบวกอะมิโนครับ ไม่ลองไม่รู้ครับครับผมต้องขอขอบคุณบริษัทฟอริน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดง และอะมิโน เพื่อเกษตรกรตัวจริงครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพลิกชีวิตเกษตรกรครับสวัสดีครับ